สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญ หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เราก็จะมาดูเหรียญเก๊แท้จุดจ่ายตังกันยังไงนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เหรียญ รุ่นนี้ก็จะมีหลายบล็อกแยกออกไปนะครับผมพามา ชมแบบดูยังไงว่าเป็นเหรียญเก๊แท้ตัดสินใจซื้อได้เลยครับ เบื้องต้นหยิบเหรียญมานะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่าเหรียญจะค่อนข้างคมชัด และพิมพ์ค่อนข้างจะลึก สังเกตเส้นผมหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดตาหลวงพ่อนะครับ ค่อนข้างจะ ชัดมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจีวรนี้จะแกะเป็นริ้วๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เบื้องต้นนะครับ เหรียญ แท้นี่จะจะค่อนข้างชัดอย่างนี้นะครับ แล้วพอเราพลิกมาหลังเหรียญนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือ สังเกตที่เนื้อเกินของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินออกมานะครับ แล้วก็ที่รูของห่วงนะครับ จะเป็นเนื้อเกินลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นที่ขอบเหรียญนะครับ จะเหมือนผิวเปลือกมะระเนี่ยครับ ปุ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 เนี่ยครับ เหรียญจะมีความตึงนะครับ แต่ความที่เป็นปุปุปุจะเป็นที่ตัวหนังสือแล้วก็ ขอบเหรียญเนี่ยครับ ซึ่ง เหรียญเก๊จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ คลิปสั้นๆครับผม ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดผมก็รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ